สวัสดีครับผมมาต่อกันคลิปที่สองนะครับ หลังจากคลิปที่แล้ว หายไปแป๊บหนึ่ง
โอ้ยเมื่อยแล้ว
นี่ก็จะซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มนะครับ
ฟังเสียงด้วย
พี่แอมพี่แอมเอาใหญ่ๆเลยพี่แอม เออ แตกตูม
เอางี้มันเขาอยู่แล้วเหรอ
เอาโซกได้ไปนะดูโป้งไง
อาโชค เสียเป้าเป้าคนนึง
นี่เนี่ย
โอ๊ย
นี่ถือนี่นี่
เป้าอีกโอ้ย
อืม
บอ
อยากได้ทำลายเปล่าพี่ น่าเดียดเป้าน้ำลายกันจุยกระจายแล้วนะ
บอบอมีน้ำลายหนูบ่ได้ใส่น้ำลาย
ฟองก่อน
ต้องเอาลูกหนาๆเหลี่ยมๆที่มันเป็นลูกเหลี่ยม
อืม
ไม่ใช่ลูกธรรมดาลูกแบบไหนลูกเหลี่ยม
แม่นบ่ล่ะ
โอ้โหหาตอบเพจก็เป็นแบบนี้ก็ไว้
โอ้ยยานลูกโป่ง ตายตายตาย
เดี๋ยวนี้ไปมัด
เรื่องพี่พี่แอมเป่าแป๊บเดียวไหม
วันนี้เขาต้องไปเป้าอันนี้
เพิ่นซัดเอาซัดเอาซัดเอาไหม
เสียงให้ที่ไหนให้เป้า
วางกระเป๋าไว้เลยแล้วทำไม
หมอปลาโป่งเลยหมอ นี่ดีอันนี้ทำดี ทำง่ายกว่า
มันใหญ่กว่ามั้ง นู่นสู้เครื่องนู้นไม่ได้นู่นนู่นเครื่องนู้นดีกว่านู่นเห็นไหมน่ะ นั่น
อบรมมาเต็มที่
<laughs>
อบรมมาเต็มที่ แต่ว่าแต่ว่า ปั๊มลมตัวนั้นบ่สู้ตัวนั้น
พอสูแล้วมันอยากไหม
อีกนิดอีก
เบิ่งคนยาลูกโป่งแตกว่ากล้าเข้าวงไหม โอ้แต่คัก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 
เต้นเต้นอะไรเต้นอะไรเคยเป่าแล้วมันแตกไปหนา
ใช้ยางอ่ะ เราซื้อมาเห็นไหม
เย็บเรียนยาก
ก็งาน ที่จะจัดขึ้นนี้ก็วันพฤหัสนะครับ
โอ้ยมันจะใส่ใจ
เพราะว่าวันศุกร์
แม่เอ้ย
จะเป็นวันหยุดจะได้พักผ่อน
นะถือไว้ ถือไว้
คุณหมอก็จะได้พักผ่อนผู้ป่วยก็จะได้พักผ่อน พี่ๆทีมงานก็จะได้พักผ่อนไปด้วยครับ ที่แรกว่าจะจัดวันศุกร์วันที่ยี่สิบเก้า แต่ก็เลื่อนมา มาเป็นวันพฤหัสวันที่ยี่สิบแปด ก็วันศุกร์ก็จะได้พักผ่อนกันเต็มที่ ก็จะสู้งานกันต่อเพราะว่าปีใหม่เราไม่ได้หยุดนะครับ ยังเปิดร้านเหมือนเดิม
อุ้ยน่ารักจังเลย
เป็นภาพที่หาดูได้ง่ายครับ เป็นประจำทุกวันเพราะเห็นทุกวันครับ
ดูได้ไงครับ
เพราะว่าเห็นทุกวัน
ได้พันหนึ่ง
ค่าอะไร
ให้มาซื้อของ สมกับคุณ
ป้าเฮียรวยได้ดิ
เอ้ย
เฮียไม่ธรรมดา
ค่าเบียร์ได้เลยค่าเบียร์
เฮียบอกว่าคนไหนเต้นถูกใจให้ ให้ทิป
เย่เย่ไปเอาอันนี้มา ใส่เงินแต่ใส่มา ใส่เห็นมันแล้วเดี๋ยวเป็นคนใส่เอง
มาหาเด็กจังหน่วยแล้ว
ได้หลายหน่วยแล้วครับ
ได้หลายหน่วยแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อยัง
ต้องใส่เงินต้องใส่เงิน
เออ เดี๋ยว
บอกพวกหนูย้อมแพ้เด้อจ้าหนูบ่เฮ็ดซอยดอกหนูย่าน
เอามาเอาลูกโป่งมาอีก เอาลูกโป่งมาอีกเด้อ
สู่เขาเหียนสู่เขา
อันนี้ของใครนี่
ย่านหยังเสียงลูกโป่งซื้อไหม
อันนี้ของใคร
เจ้าว่า
ใช้เงินทอนมาเนี่ย
ไปซื้อพวกไหนวะตียังแหละครับ
จักบาท
เจ้าว่า
อยู่กับพี่มนต์
บ่จักบาทเพราะว่าอ่านว่าให้แบ่งพันไป
ตียัง บอกมันบอกซื้อได้มันบ่บอกบ่บอก
อืม
ของอ้ายแล้วนะ
หลอดได้
เออ
บ่บอกหลอดได้ไรเปล่า
หกสิบเก้าบาท
รวมหมดเลยบ่
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิใส่อัน
บอกของคนกล้องเดียวอะไรของพี่มนต์
อันนี้ของสมมติ
เพิ่นสิใส่หน่วยละจักร้อยเฮ้ยเบ้ย
ลองพันให้เด้อ
ครับผม แล้วละยี่สิบ ถึงสองร้อย
เดี๋ยวถาใส่อันนี้ก่อน
หน่วยละยี่สิบถึงสองร้อย
เอามันคือมีไฟข้างในน้ำอ่ะ คือมีไฟในลูกโป่ง
เข้าเป็นเพชรเข้าเป็นเกียร
เอามีแล้วเนาะ
ตาลายแล้วว่า
เขาโตมันมีมนต์คาถาน้ำลายเขามีความขลังด้วย
มันมีไฟในลูกโป่งอีนี้
น้ำบอกแกะมาเร็วๆ
โชคอันไหนลูก
เออมีอ่ะ
ตอนไหนมาเดินมาเลย
น้ำลายผม
น้ำลาย ก็เป็นตะเกียบได้เลย
ไม่ตกใจไม่ตกใจไม่ตกใจ ตกใจไปแล้วลูกโป่งแตก
โอ้ ตกใจนอนตกใจ
มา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 
วันนี้ลูกมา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 เร็วมาเร็ว
โอ้ เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้
ตกใจน้ำเนาะ
เอาเอาให้เอาให้เพื่อน
ตาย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 
ตายเลยลูกเพิ่น
คือจะไปไหนเขาได้ของมาพูดดอก
เป็นไง
ตกใจน้ำน้ำผู้ใหญ่ห้องเหรอ
โอ้ ไม่ใช่ห้อง ไอ้หน้ามันห้องแห้งนิดหน่อยตกใจเลยลูกโป่งแตก
เสียง เสียงเสียงน้ำห้อง โอ
ตายตาย้ตายตายตาย
ยตาย
โอ้ตายตาย
ครบยัง
หัวใจ หัวใจยี่ว่ายตายโอ้ หัวใจยี่ว่ายตายดอก
มันมีหลายใส่ที่แย่นี่ลูกโป่งยังนี่ บ่อันนั้นบ่ต้อง เอาแต่แบบนี้บ่
นี่
ครบร้อยไหมนี่
ก็จะมีรางวัลใส่ที่ลูกโป่งนะครับใครโชคดีก็จะได้ไป
อู้เอาเนี้ยเอาเจ้าถือเอง เจ้าถือเองมันที่แตกให้หนู
วัดที่นี่เงา
เอาเจ้าถือ
เอามาให้หลานเอามาให้หลาน
จะไม่รู้ว่าลูก
หยุด
ลูกหนึ่งจะใส่
เดี๋ยวมันที่แตกให้หนู
กี่บาท
บ่อย่าหัดผมน้องบ่อย่าหูมันมันจังไหน
หรือว่ากี่ร้อย
ใส่เข้าไปในลูกโป่ง มาเห็ดเขาก็หุ่น
ผมว่าไอ้นี่แหละมันจะพาลูกโป่งแตกนี่แหละ
ไปให้เบิ้ลเลย
บ่บ่ให้เบิ่งเป็นเบิ่งว่าเขียนจะไปจังไหน
บอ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 
ซื่อๆ
เอาเปรียบเอาเปรียบเอาเปรียบ
นี่นี่นี่เขียนเขียนไว้กับสี่
เขียนมาจังไหน โอ้
โอ้ยติบ
ยมันหน่อย เดี๋ยวไม่เห็น
ยะ มึงอยากซื้ออะไรน้ำมูมึงอะ
ไอ้ ไอ้ อ่าอย่าไม่ต้องเป่า
เย้
อันนี้มันสิบ่ถือปีก
บอบอบอต้องเป่าอันนั้นเด้อเอาเอาแบบงวยหน่อย
อันนี้แยกออกเนาะ
จ้า
แยกออกก่อน
แยกออก
เอาเนื้อน้อยๆไป
น้ำไปแยกออกให้เราก่อน
เอาเอาเนื้อน้อยๆไปเหยียบ
เอาไปอันไปไปม้วนใช่นั่น
เขียนจังไหนนี่ม้วนมันสิเลยเด้
อุ้ยเจ๊มาเมื่อคืนซื้อมาแตก
ม้วนม้วนเราก็ยัดเข้าไปเลย
มันแตกใส่ได้เฮียน ตูม
ถ้าคนเป่าเคียงคักเท
มันเค็งโพด มันจะต้องเป็น
ก็
อู้แต่แต่พี่แอมมือยิงก็ได้ดอกเด้อ
ลูกโป่งแต่ละลูกก็จะมี ตั้งแต่ราคา ยี่สิบ ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ
อู้ก็ได้บ่ไหวบ่เอา
นั่นแหละ แล้วก็บ่ต้องเฮ็ดเองเด้อเฮ็ดแบบ
โอ้ยยังไงก็สิแยก
ใครเหยียบแตกคนนั้นก็ แล้วแต่ดวงว่าจะได้กี่บาทนะครับในแต่ละลูก ก็จะมีทั้งผู้ป่วยแล้วก็
บ่แตก
ทีมงานทุกๆท่านครับที่ร่วมสนุก เหยียบลูกโป่ง
พี่ปูเขียนไว้หมดแล้วใช่ไหม
แต่ก็จะมีบางคนนะครับที่ไม่ได้เล่นเพราะว่าเขากลัวเสียงลูกโป่งแตก
ไม่ได้ตังค์
ไม่ได้ตังค์อด
อด ตายแล้ว เงินกับตำรวจตั้งหลายโอ้ยเนาะ
ลูกละพันก็มีเด้นะบ่เอาติ
มีแต่
มีแล้วเนาะ บ่เอาว้ายพันหนึ่งบ่เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้อันเจ๊ก็ไม่ให้สลากมันมาจับไปลูกโป่งสีชมพูสีเขียวจังสีซะ
อาทุจ้าแม่ดูไว้ทุจ้า ผมเมื่อกันเด้อครับ
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายค่
บ๊ายบายแม่ดูไว้
บ๊ายบายบ๊าย
ะ
บักลา
บ๊าย
บาย
บักโป่ง
บ๊ายบายค่
บาย
อีกบ่
ะ
บักลาแย่บักโป่ง
ตกใจกับลูกโป่ง
จ้าตกใจลูกโป่ง
กลับเดินทางกลับเลยป่ะครับเนี่ย
อะไรนะ
ค่ะ
อ๋
น้ำ
พ่อจะขับไปกรุงเทพเลย
อครับผม
น้ำน้ำต้องหาเชือก
ไปโชคดีนะคะโชคดี
ค่ะค่ะ
เงา
คร
ค่ะ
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 ค่ะเมื่อกันเด้อค่ะเด้อ
ับ
แวะเวียนมานะคะนะค
ค่ะ
โชคดีนะครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ะ
ไม่เลยอย่าแสดง
ค่ะ บ๊ายบายแม่ดูไว้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แม่
ตกใจลูกโป่ง
นี่ก็เป็น
ห้องเสียงเสียงตกใจเลยว่าตกใจ
ผู้ป่วยที่มารักษานะครับท่านเป็น เส้นข้าวสะบัก
โอ้กระแตดังดังดังแน่เนาะ
มารักษาที่นี่ สามวันครับผม หายเลย แล้วก็เดินทางกลับบ้านที่อุบลราชธานี ทำตาเห็ดมันแตกแน่จังหน่อย
ยามัน
กิ่งล่องล่องเดียวบ้างบ่
มันเกี่ยว
เออประมาณนั้นแหละเห็นบ่ไม่น้อยสิล่ะ
<laughs> น้ำบาเลย
กระดูกตรง
เอาเอาเอาเงินใส่ไป
น้ำภาวะเลยน้ำภาวะ
สูบเพชรหยัง
เอาใส่จังไดเจ๊
เลย
ครับ เอาอีนี่ ยาหาเบิ้ง
ยี่สิบบาท
ดูอดีพันจำด้วยดีนี่
โอ้ยจ้างก็จำบ่ได้ จากเพิ่นที่เอาไว้
หน่วยรายใดปะ
ในหน่วยใด
หน่วยละพันนี่หนูขอจักหน่วยหนึ่งกับพ่อหนูจะกั้นใจเอาดอก
เบ้ย คนเขาไปเหยียบเป็นสิบ จังสิเสียงหยังเด้อเสียงหยังอย่างแต่นั่ง
ให้
เบ้ย
โอ้เจ๊เหลืองอย่างน้อแบบนี้กูบ่จับฉลากเอาฟองเลยสีนั่นสีนี่ล่ะ
บ่ได้บ่ได้มัน
มันบ่มวน
มันบ่คึกคัก
ไปใส่กันยากก็มูเมากับเมารถ
นั่นนี่นะ
แม่น
บัดมาเล่นลูกโป่งผัดยากก็มูอีก
ไปเที่ยวก็เมารถ พาเลลูกโป่งบ่ย้านเสียงลูกโป่ง
พากันพากันกินอาหารทะเลกันกินน้ำบ่ได้
โอ้แย่อยู่
ต้องหาหมูมาให้กิน
โอ้
โอ้มืด
วาสนาบ่วินบ่วิดเถียงนาน้อย
รู้สีนี้สวย
โอ้นั่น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 
อย่างไม่ได้เป็นหยัง
<laughs>
ยางขาด อยากขาด
โอ้ย แย่อยู่
ยางขาดซื่อ
เกียร์เป็นสีขาดแล้ว
โอ้บ่ได้น้ำมูดอกเด้อบ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
เกียร์ไม่ได้บ้าน
ทำไมส่งหานี่มันเด็ดโอ้ตาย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 ลืมเอาลูกแขนตาย เอาทงปินมาเล่นแทนเด้อ
โอ้ย เอา จานฟ้าไปใส่เนาะนี่
ของห้องน้ำ
อืม
เอาปรุงเลย
พี่ดาวด้วยสีน้ำเงินแล้วพี่ดาวได้เยอะ
น้ำแกออกไรกันเลย
อ๋อเอาใส่แล้วแม่นบ่ โอ้ยคนใส่เอกจำสีได้ตัวเนาะ
บ่ได้บ่ได้ดอกมันหลายหน่วย
พี่พี่เป็นคน
หลายลูก
มีแป๊บเปิดเอง
เขียนเบอร์ทุกไปวะ
เขียนทุกใบแล้ว
ถ้าเกิดว่าหยิบออกมาแล้วไม่มีเลขอะไรนี่ก็คือได้
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
มีทุกใบ
ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับไว้ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ